Altis2025 ติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ วันนี้เราจะไปรับรถและกลับมาเนี่ยหงทองจะติดตั้งเลยนะครับ เพื่อทำการทดลองเพราะรถรุ่นเนี่ยพี่ๆที่เป็นแอปเป็นแก๊ปเป็นแท็กซี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะถูกใช้เยอะ ถ้าเกิดใครที่ต้องประกอบการที่ต้องใช้รถจำนวนเยอะอยู่แล้วเนี่ยผมอยากให้พี่กัดฟันเป็นไฮบริดและการติดตั้งแก๊สเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยมันเบียดเบียดกับราคาของรถไฟฟ้าหมายถึงค่าเชื้อเพลิงอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ผมคาดการณ์ว่าตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 80 สตางค์นะครับไม่น่าเกินนะครับอาจจะได้ถึง 70 สตางค์ด้วย แต่เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะรู้กันเร็วๆดีครับก็วันนี้กำลังเดินทางอยู่แล้วก็จะทำวิดีโอออกมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูกันก็คือ จะดูว่าอัตราสิ้นเปลืองอัตราเร่งและการทำงานของแบตเตอรี่ไฮบริด มันเป็นแบบที่เราคิดจริงไหมถ้ามันเป็นตอนเย็นเรากลับมาช่วงบ่ายที่หงทองก็น่าจะทำการติดตั้งเลยครับแล้วก็จะลองวิ่งดูแล้วก็จะสรุปผลให้อีกทีหนึ่งว่าอัตราสิ้นเปลืองมันเป็นไปตามที่เราคาดการณ์หรือเปล่าเดี๋ยวเจอกันครับ